มาต่อกันที่การปลูกหญ้าทะเลและป่าชายเลนเพื่อที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ทำให้อากาศเนี่ยมีความสดใสปลอดภัย แล้วก็มีการคืนสภาพแวดล้อม รักษาสมดุลทางสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ลงพื้นที่ไปกันที่จังหวัดภาคใต้ครับ สิงห์อาสาโดยมูลที่พญาภิรมย์ภักดีนะครับเป็นบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัด บริษัทสุราษฎร์ธานีเบเวอเรจจำกัดหนึ่งในเครือบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัด ร่วมกับน้องๆเครือข่ายมหาวิทยาลัย 18 สถาบันในพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันออกนะครับก็ร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กลุ่มประมงพื้นบ้านในพื้นที่ ร่วมกันดูแลฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเลควบคู่ไปกับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนแบบยั่งยืนกับโครงการสิงห์อาสาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเล ปลูกหญ้าทะเล 10,000 ต้น ปลูกป่าชายเลน 5,000 ต้น ปล่อยพันธุ์ปูม้า 100,000 ตัวบริเวณเกาะเสร็จตำบลภูมิเรียง อำเภอไชยา สุราษฎร์ธานีนะครับ คุณอมรเสานอกนะครับ ผู้จัดการโรงงานบริษัทสุราษฎร์ธานีเบเวอเรจจำกัดบอกแบบนี้ โครงการสิงห์อาสาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลถือเป็นโอกาสที่ทำให้ผู้คนในพื้นที่ตระหนักถึงความสำคัญของหญ้าทะเลในการลดภาวะโลกร้อนนะครับ รวมไปถึงสร้างจิตสำนึกไม่ทำลายหญ้าทะเล และยังส่งผลในเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ก็เป็นการลงพื้นที่ในส่วนของการปลูก รักษาหญ้าทะเลนะครับที่เกาะเสร็จ อำเภอไชยานะครับตำบลภูมิเรียงก็จะเป็นการอนุรักษ์ในส่วนของหญ้าทะเลที่จะเป็นอาหารให้กับสัตว์ทะเลในหลายๆตัวแล้วก็จะ เป็นการลดในส่วนของโลกร้อนได้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการลดคาร์บอนนะครับก็จะทำให้โลกของเราเนี่ย มีคาร์บอนน้อยลงแล้วก็ลดความร้อนของโลกลงนะครับ เป็นแหล่งอาหารอย่างหนึ่งนะครับแหล่งอาหารให้กับสัตว์ทะเลหลายๆชนิดที่ขึ้นมาแล้วก็มากินหญ้าทะเลแถวนี้ไม่ว่าจะเป็นพยูนปลาเล็กปลาน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราอนุรักษ์เอาไว้ให้เขามีอาหารแล้วก็มาอยู่ได้ครับประมาณนี้อีกส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็นพืชที่จะช่วยเพิ่มในส่วนของออกซิเจนแล้วก็ลดคาร์บอนได้ครับ
ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์พรเทพวิรัตวงศ์นะครับหัวหน้าสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลและสิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมงมทรศรีวิชัยนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังที่ปรึกษาโครงการท่านบอกแบบนี้นับเป็นโอกาสที่ดีที่สิงห์อาสาได้ปลูกหญ้าทะเลเพิ่มเติมขึ้นที่เกาะเสร็จนะครับเพราะหญ้าทะเลมีศักยภาพในการเป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอนอย่างเช่นบลูคาร์บอนนะครับซึ่งมีความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนสูงกว่าป่าไม้เกือบ 10 เท่าและเป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเลอีกด้วยครับ
แหล่งหญ้าทะเลเนี่ยมันเป็นระบบเป็นเหมือนกับโรงงานผลิตอาหารทางธรรมชาติทางทะเลให้กับเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราปลูกหญ้าทะเลเนี่ยก็แสดงว่าเราเนี่ยได้สร้างพื้นที่ ในการผลิต อาหารทะเลทางโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นหญ้าทะเลจึงมีบทบาทสำคัญขณะเดียวกัน นอกจากจะได้อาหารทางทะเลสำหรับมนุษย์แล้ว ก็ตัวหญ้าทะเลเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะช่วยดึงคาร์บอนลดคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งที่มนุษย์ได้กิจกรรมของมนุษย์ที่ได้ปลดปล่อยก็เป็นการลดสภาวะโลกร้อนไปในตัวด้วย เพราะฉะนั้นหญ้าทะเลนั้นเป็นกลไกสำคัญ ที่จะเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นอาหารให้กับมนุษย์จุดตรงนี้ผมว่าเป็นจุดที่สำคัญ ขณะเดียวกันตัวหญ้าทะเลเนี่ยมันก็จะช่วยในการ บำบัดน้ำก่อนจะถึงแนวปะการังด้วยเขาจะอยู่ใกล้เคียงกับก่อนจะถึงปะการังเพราะฉะนั้นจะทำให้ปะการังของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์เพราะฉะนั้นแหล่งหญ้าทะเลเนี่ยเป็นตัวที่จะตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวการรักษาสิ่งแวดล้อมและการลดสภาวะโลกร้อนไปในตัวครับ
ไปดูข้อมูลหญ้าทะเลกันบ้างนะครับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประเทศไทยมีพื้นที่หญ้าทะเลประมาณ 160,628 ไร่นะครับจากการสำรวจเมื่อปี 2564 มีหญ้าทะเลที่เหลือ 99,325 ไร่เท่านั้นฝั่งทะเลอันดามันมี 65,200 กับ 9 ไร่ฝั่งอ่าวไทยมี 34,116 ไร่โดยเฉพาะที่สุราษฎร์ธานีมีพื้นที่ปลูกหญ้าทะเลกว่า 16,000 ไร่ถือเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกหญ้าทะเลมากที่สุดในฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับหลังจากนี้จะมีการขยายปลูกหญ้าทะเลในจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศเพื่อลดภาวะโลกร้อนอีกทางหนึ่งด้วยครับ